สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ เข้าสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ ซึ่งก็จะเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมันก็อาจจะมีพลังงานที่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะมีพลังงานที่สลับกันบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงเปิดกระดงกระดาษอะไร คือกำลังหาอยู่ว่า ราศีพฤษภนะคะ <laughs> เจอแล้ว เพื่อนๆที่เกิดราศีพฤษภนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 20 เมษายน ไปจนถึง 20 พฤษภาคมค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณกันในเรื่องของ การเงินการงานนะคะ เดือนกรกฎาคม 2564 การเงินการงานของชาวพฤษภเป็นอย่างไรบ้างเนาะ มาดูกันจ้า ชาวราศีพฤษภ ช่วงนี้ Seven of Swords นะคะ ดูจะซุ่มวางแผนทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะสมัครงานใหม่นะคะ แอบสมัครงานที่ใหม่มีโปรเจกต์ในใจต่างๆนะคะ ตอนนี้นะ Ace of Wands The Hangman นะคะ Nine of Wands The Emperor นะคะ Ace of Wands นะคะ ปิดท้ายด้วย Ten of Cups ค่ะ โอ้ ดีนะ ตัวคุณนะคะ อาจจะกำลังมีการที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ลงทุนอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องอาศัยระยะเวลาในการอดทนรอคอยผลลัพธ์มันสักนิดนึงนะคะ ดูแล้วคุณน่าจะ มีความสุขกับการทำอะไรคนเดียวในช่วงนี้นะคะทำมาหากินคนเดียวทำงานหลบมุมอยู่คนเดียวหาเงินคนเดียวรวยคนเดียวนะจ๊ะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็ระวังด้วยนะจ๊ะว่าจะชิลมากเกินไปหรือเปล่านะคะเข้าหาเพื่อนร่วมงานเข้าหาหัวหน้าบ้างนะคะเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยดูจะเพ่งเล็งคุณอยู่นะคะตอนนี้นะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี่ยอาจจะมีการได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกับชาวต่างชาติต่างประเทศต่างพื้นที่นะแล้วก็จะทำให้การงานของคุณเนี่ยก้าวหน้ามีตัวเงินเข้ามาค่อนข้างเยอะด้วยนะคะทีนี้ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะค่ะมันก็จะต้องมีอะไรที่เป็นอุปสรรคบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆด้วยนะคะในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่เริ่มงานใหม่ลงทุนใหม่อะไรใหม่นะยังไงก็แล้วแต่นะคะคุณมีคนที่คอย support และให้กำลังใจอย่างดีมากๆครอบครัวคนรักของคุณนะคะกำลังใจดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตรงนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะในการทำมาหากินนะคะ อะไรที่คุณรอคอยผลลัพธ์อยู่นะคะ ให้กำลังใจในการอดทนละกันเนาะนะยังไงก็แล้วแต่ผลลัพธ์อาจจะต้องออกมาดีแน่ๆนะคะในแฮงแมนเข้ามานะ สิ่งที่คุณซุ่มทำอยู่ตอนนี้เตยคิดว่ายังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะเพราะว่าคุณมาถูกทางแล้วถ้าคุณซุ่มทำอะไรอยู่เนี่ยประสบความสำเร็จแน่ๆนะคะ Seven of Swords เนาะ อ่ะการเงินก็ดีการงานก็โอเคปังอยู่นะคะเรามาดูในเรื่องของ Angel Answer กันบ้างนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคม 2564 การเงินการงานของคุณ ขอคำแนะนำจาก Angel Answer หนึ่งอุ๊ย Angel Answer หนึ่งใบ มากันหลายใบเลย ขอหนึ่งใบค่ะ Romance มาอย่างไร <laughs> จะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขมากๆเลยนะคะในเรื่องของการเงินการงานถึงขั้นโรแมนต์กันเลยทีเดียวนะคะมีความสุขเบอร์นั้นนะคะได้เจอกับงานที่ชอบที่ใช่แล้วก็มีคนที่คุณรักคอยให้กำลังใจด้วยโอ้ Moonology ค่ะ Moonology ว่าอย่างไรเอ่ย อุ้ย นี่ เด้งออกมาเองเลยนะคะ Luck is on your side ค่ะอุ้ย โชคดีอยู่ข้างคุณแล้วนะคะ ลูกศรเนี่ยเอมาที่คุณแล้วนะคะ ตรงนี้นะคุณจะมีความสุขในเดือนนี้มากๆเลยสำหรับชาวราศีพฤษภนะ ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน ความรักก็ด้วยนะจ๊ะ ทำเป็นเล่นไปนะ เลิศมากนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนโสด ชาวราศีพฤษภ กันบ้าง ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ ความรักของคนโสดชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรนะ ขอ10ใบจ้า มาค่ะ ใบแรก Two of Wands มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่แน่นอนนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันสักระยะหนึ่งเหมือนกันนะคะ อาจจะมีความห่างเข้ามาแต่ก็มีการพูดคุยสื่อสารกันนะ โอ้ Five of Cups ค่ะ King of Wands Seven of Wands Page of Wands Knight of Swords นะคะ Ace of Swords The High Priestess Page of Swords นะคะ แล้วก็ Eight of Wands ค่ะ โอ้ เอ๊ะ โสดจริงหรือเปล่า <laughs> โอเค สำหรับชาวราศีพฤษภคนโสดนะคะ ที่ผ่านมานะ คุณน่าจะมีการได้ส่งข่าวพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าด้วยนะจ๊ะ แล้วก็คนคนนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะเหมือนอยากจะมีความหนักแน่นมั่นคงกับความสัมพันธ์กับคุณมากๆเลยนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินหาเงินกัน อยู่ในช่วงที่ผ่านมาก็ได้นะ ปัญหานะคะของ ความสัมพันธ์นะคะ ทำไมคุณถึงโสดเตยคิดว่ามันน่าจะเป็นการที่ ทำไมเหมือนมีการที่จะรวบรัดตัดตอนความสัมพันธ์นี้ออกไป โอ้คุณมองว่ามันเป็นปัญหา มันเป็นอะไรที่แบบอุ้ยยังไม่ใช่เวลาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็เลยรีบที่จะตัดจบไปอะไรแบบนี้นะคะ โอ้ดูแล้วเหมือนแบบว่าคุณมีอะไรที่ต้องเคลียร์ในชีวิต ในช่วงที่ผ่านมาก็เลยเหมือนความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบนิ่งๆไป หรือว่าไม่ได้มีความรักความอะไรแบบหวานแหววอะไรอย่างนี้เนาะ ตอนนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะเตยมองว่าคุณทั้งคู่นะใจตรงกันอยู่นะมี passion ต่อกันนะคะแต่ความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนถูกเก็บเอาไว้นะคะคุณอาจจะมีภูมิหลัง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรที่มันเคยผิดพลาดมาในอดีตนะคะหรือแม้กระทั่งกับคนคนนี้ด้วยก็ตามนะคะเขาเองเนี่ย เป็นคนที่เซนส์แรงนะเอาจริงๆอะแล้วก็เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ด้วยนะคะเขาเนี่ย สัมผัสได้ถึงแผลเก่าของคุณนะแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็อยากจะพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้ได้พูดคุยกันซึ่งคุณเองก็ให้โอกาสเขาเหมือนกันนะแต่ก็ดูแล้วจะหนักทางฝั่งเขามากกว่าที่เขาจะพยายามที่จะทำให้คุณรู้ว่าเฮ้ยฉันอยู่ตรงนี้นะฉันคุยได้ฉันให้เวลาคุณได้หรืออะไรแบบนี้เนาะ หลักๆแล้วน่าจะเป็นเรื่องของการงานด้วยที่คุณทั้งคู่ก็ต้องแบบไปทุ่มเทให้ต่างคนต่างต้อง ใช้เวลาช่วงนี้ในการที่จะทุ่มเทเรื่องการงานนะคะแต่เขาก็ดูรักและเป็นห่วงคุณนะ ดูมีความรู้สึกดีๆให้ก็รอคุณอยู่แหละว่าคุณจะเอาอย่างไรนะคะเขาดูรอคุณนะ รอไปก็ใจไม่ดีไปด้วยนะจ๊ะในช่วงนี้เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าคุณจะเอายังไงกับเขานะจ๊ะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคม 2564 นะสำหรับชาว พฤษภนะคะ ดูแล้วคุณน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานจริงๆแหละนะแล้วก็เหมือนอารมณ์คุณก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนยังไม่พร้อมอ่ะที่จะมีความรักอะไรเข้ามานะคะดูแล้วช่วงนี้ ถ้ามุ่งหน้าไปในเรื่องของการงานเนี่ย คุณก็จะดูหงุดหงิดใจกับความรักความสัมพันธ์ซะมากกว่าคุณดูแบบไม่พร้อม <laughs> ยังไงก็ไม่พร้อมไม่อยากคุยยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาอะไรใดๆนะคะแต่ก็ยังอยาก ที่จะ take action นะแต่ เหมือนต้องให้ความสำคัญให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานซะมากกว่าอะไรแบบนี้เหมือนแบบว่าถ้าคุยกันแล้วมันหงุดหงิดใจมันมีอะไรที่ไม่ลงล็อกไม่ลงรอยก็แบบอ่ะ งั้นไม่คุยงองแงอะไรแบบนี้นะคุณต้องระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดของคุณด้วยนะคะว่าการที่คุณ โฟกัสในเรื่องของการงานมากเกินไปเนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขารู้สึก หงุดหงิดใจหรือเปล่าบางทีคุณก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวแล้วแบบไม่เติมความหวานให้อีกฝ่ายหนึ่งเลยอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคปัญหาเยอะนะอ่ะ ไหนมาดูกันซิว่า Eight of Wands เนี่ยมันจะเป็นการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันหรือเปล่า พอดูแล้วอ่ะ น่าจะไปหนักในเรื่องของการงานซะมากนะ ไหนขอดูหน่อยว่า Eight of Wands คืออะไรนะคะ ดูแล้วก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่แต่ก็ดูเสี่ยงทะเลาะ ไม่ใช่น้อยเลย อ่ะ อยู่คนเดียวไง อยู่คนเดียว <laughs> โอ้ยมันก็เป็นคนโสดอะเนาะว่าไม่ได้นะจ๊ะก็เป็นคนโสดเนาะ9ถ้วยนะคะมีความสุขกับการอยู่คนเดียวแล้วก็ทำงาน พูดคุยอะคงพูดคุยในระดับหนึ่งแหละแต่ว่าคุณก็ไม่อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมาล้ำเส้นความโสดความสุขคุณสักเท่าไหร่ อะไรแบบนี้เนาะดูเหมือนจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างอยู่ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาAngel Answer ว่าอย่างไรคะขอหนึ่งใบให้กับคนโสดชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนกรกฎาคมหน่อยค่ะ Within the next few weeks ค่ะ โอ้ ในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้านะคะน่าจะมีอะไรล่ะน่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นล่ะนะในความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะมีการพูดคุยสื่อสารกันมากขึ้นอะไรแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะคะแต่ก็ระวังการทะเลาะกันด้วยนะจ๊ะพอดูแล้วอ่ะต่างคนต่างจะมุ่งมั่นในเรื่องของหน้าที่การงานมากเลยอ่ะโอ้แล้วดูว่าแบบอาจจะพูดจากันไม่ค่อยถูกอกถูกใจกันสักเท่าไหร่ระวังจะทะเลาะกันนะจ๊ะ Moonology ว่าอย่างไรขอหนึ่งใบให้กับชาวราศีพฤษภคนโสดค่ะ Work through your fears พฤษภคุณจะต้องปล่อยวางอดีตนะ ถ้าคุณเคยกลัวเคยเข็ดกับความรักครั้งก่อนๆมาเตยมองว่าสิ่งนี้แหละที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้มันมีปัญหานะคะพยายามที่จะ move on นะคะให้อภัยในเรื่องเก่าๆถ้าคุณเคยทำพลาดมาให้อภัยตัวเองซะนะคะหรือให้อภัยคนที่เคยทำให้คุณเสียใจนะคะปล่อยวางมันซะมันเป็นอดีตไปแล้วนะคะโฟกัสกับปัจจุบันนะคะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าความสุขรอคุณอยู่นะคะอย่า เดินหน้าไปพร้อมกับความกลัวมันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขและก็ไม่ได้ทำให้คุณคนที่คุณรักคนที่เขารักคุณมีความสุขนะคะ ปล่อยวางให้ได้นะคะแล้วคุณจะมีความสุขเปิดรับอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเพื่อให้ตัวคุณได้มีความสุขบ้างนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภคนโสดนะ ก่อนจะจากกันไปนะคะฝากกด subscribe กดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะ เรามาต่อกันที่คนมีคู่นะคะชาวราศีพฤษภ คนมีคู่ความรักของคุณเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนกรกฎาคม 2564 ค่ะ ขอ10ใบค่ะ โอเคค่ะ ใบแรกของ คนมีคู่ชาวพฤษภนะคะ ตัวตนของคุณตอนนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยงานนะคะมีความวุ่นวายในการแบบว่าดีลงานลูกน้องบริวารนะคะแล้วก็อาจจะมีการตีกับตัวเองด้วย <laughs> นะคะอารมณ์ต่างๆนะ โอ้ Queen of Wheels ค่ะ Six of Swords นะคะ Two of Wands Death The Empress King of Wheels The Magician ค่ะ The Fool ค่ะ ปิดท้ายด้วย Ten of Wands โอเค ที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีพฤษภคนมีคู่ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงาน transform พลังงานของตัวเองจากสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่อะไรที่มันเคยอาจจะมีความบาดหมางหรือความสัมพันธ์เก่าๆคุณได้ลบล้างมันไปหมดแล้วนะคะมีการจบและจากเจ็บแต่จบอะไรแบบนี้กันไปแล้วคุณก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นพลังงานใหม่ๆที่ดีขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะเพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่า คุณเนี่ย น่าจะโฟกัสในเรื่องของการเงินหรืออยากได้ความสัมพันธ์ที่มันจริงจังหนักแน่นแล้วนะคะ คุณก็เลยเหมือนพยายามที่จะจบอดีตที่มันเคยอาจจะไม่เคย เขาเรียกว่าอะไร เคยไม่ดีต่อใจสำหรับคุณมาอะไร คุณก็เลยพยายามที่จะล้างอดีตมันออกไป แล้วก็เริ่มต้น step ใหม่ๆนะคะKing of Wands นะ มี Queen of Wands ออกมาด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับ เขาเนี่ย ต่อให้มันจะมีพลังงานที่ค่อนข้างที่จะไปด้วยกันได้นะคะ ไม้เท้ากับไม้เท้า แต่ดูแล้วต่างคนต่างจะโฟกัสในเรื่องของการงานมากกว่าตัวเขาเองเนี่ย เขาก็โฟกัสงานหนักมากเลยนะคะ เขาเนี่ยดูตอนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบว่า โอ้โห เอาการเอางานสุดฤทธิ์เลยแหละนะ จะเป็นคนที่เป็น ค้าขายออนไลน์นะคะ มีเสน่ห์เลยล่ะในช่วงนี้นะ ดูแล้วน่าจะแบบ โฟกัสในเรื่องงานหนักมากสำหรับเขานะคะ ตัวคุณก็ไม่เบาเลยนะคะ มีการแบบว่า ดีลงานกับลูกค้าลูกน้องบริวารต่างๆ แล้วก็ดูน่าจะมีความวุ่นวายพอสมควรนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณก็ทำไปเพื่อการที่จะมีความมั่นคงในด้านการเงินเนี่ยแหละนะ แล้วก็ไม่ใช่สิ่งไหนหรอกก็คือเขาเนี่ยแหละที่คุณน่ะ มีเป้าหมายอยู่ในใจลึกๆแหละว่าอยากจะมีความก้าวหน้าทางด้านฐานะการเงินแล้วก็ เอา เขาเรียกว่าอะไรเหมือนได้กลับมา reunion กับคนคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่พูดว่า reunion เนี่ยเพราะว่าดูแล้วคุณน่าจะมีแผนการเดินทางไปหาคนที่คุณรักนะคะในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะ ราศีพฤษภคนมีคู่นะคะคุณน่าจะมีเกณฑ์เดินทางนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลหรือเปล่าความสำคัญของคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะโอ้ดูน่าจะมีการเซตพลังงานอะไรใหม่ๆเพราะคุณรู้ใจตัวคุณเองแล้วว่าคนคนนี้คือคนสำคัญจริงๆนะคะคุณน่าจะมีการวางแผนการเดินทางไว้ในใจลึกๆถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะมีในเรื่องของการระยะทางนะคะในเรื่องของโควิดอะไรต่างๆนะคะ มันอาจจะต้องมีการข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาเจอกันนะคะคุณต้องการที่จะเหมือนตั้งเป้าหมายแล้วว่าโอเคปลายทางฉันคือเขานะแล้วก็เดี๋ยวรอให้เวลาเนี่ยมันช่วยทำให้ทุกอย่างอ่ะอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันคลี่คลายแล้วคุณก็น่าจะได้ พบเจอกันสักวันหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ติดในเรื่องของระยะทางหรือการแบบว่าพื้นที่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะก็อาจจะได้เจอกันแล้วแหละนะในช่วงของเดือนกรกฎาคมแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่คุณได้วางแผนในการพบเจอกันแน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของงานเนี่ย ดูแล้วก็ยังคงที่จะหนักอยู่ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็หนักแต่คุณพยายามที่จะประคองมันไปนะคะ ดูแล้วน่าจะเหนื่อยพอสมควรกับที่ผ่านมา เพราะมีเรื่องงานเข้ามาด้วย หรือว่าปัญหาเก่าๆที่มันเคยอาจจะมีปัญหา อาจจะกับคนคนนี้หรือแผลเก่าในใจคุณก็ได้นะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปนะ คุณทั้งคู่นั่นแหละไม่ใช่อะไรนะคะ ขอ Angel Answer นะคะ 1ใบให้กับชาวราศีพฤษภเรื่องของความรัก คนมีคู่นะคะ เดือนกรกฎาคมนะจ๊ะ Wait รอจ้ะ รอ <laughs> ต้องแปลไหม รอค่ะ ต้องรอจริงๆความสัมพันธ์นี้นะคะ รอให้สถานการณ์ดีขึ้น รอให้วันเวลาเนี่ยมันเดินไปแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ให้คุณได้และเขาได้กลับมาเจอกันนะคะ Moonology ค่ะ ขอหนึ่งใบให้กับคนมีคู่ชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมค่ะ You are very close to achieving your goal นะคะ เป้าหมายของคุณค่ะ ใกล้แล้วนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์นะคะ รออีกนิดนึงอย่างที่ไพ่บอกเลยนะคะ wait you are very close to achieving your goal นะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจมุ่งมั่น อยากจะได้นะคะ สิ่งที่คุณรอคอย คนที่คุณรอคอยเนี่ย ใกล้แล้วนะจ๊ะ คุณเวลาเนี่ย มันช่วยทำให้คุณเนี่ย ใกล้เข้าหาจุดมุ่งหมายนั้นแล้วนะจ๊ะ จะประสบความสำเร็จเร็วๆนี้แน่นอน ขอแค่คุณรอเท่านั้นเองนะคะ โอ้ พลังงานดีมากนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะ ก็ขออภัยด้วยถ้าอาจจะพูดงงๆอะไรนิดนึง เพราะว่าอยู่ดีๆก็รู้สึกง่วงขึ้นมา <laughs> อย่างนั้นนะคะ ทำคลิปตอนดึกๆอะเนาะ อ่ะ โอเค อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวพฤษภทุกคนเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ความรักนะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ฝากกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ